สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวนะครับ อุ่นเครื่องกันนะฮะก่อนที่จะไปดูฟุตบอลยูโร 2020 มาฝากกันนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักฟุตบอลที่อายุมากที่สุดในยูโรครั้งนี้นะครับ 5 อันดับนะครับ ผมจัดมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ อันดับ 5 นะครับ อันดับ 5 ก็เป็นยูริเซอร์คอฟนะครับ นักเตะทีมชาติรัสเซียนั่นเองนะครับ คนนี้ก็หลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันอยู่นะครับ เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้าย ปีกซ้ายได้หมดเลยนะครับ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ส่วนในยูโรครั้งนี้นะครับเซอร์คอฟปัจจุบันอายุ 37 ปี 9 เดือนนะครับสำหรับเซอร์คอฟเนี่ยเขาเริ่มเล่นกับสปาร์ตักตัมบอฟนะครับ แล้วก็เริ่มมาโด่งดังกับ CSKA มอสโกนะครับ จากนั้นปี 2009 นะครับ ถูกเชลซีซื้อตัวมาด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์นะครับ ในยุคของเสี่ยหมีฮะโรมัน อับราโมวิช ตอนนั้นเข้ามาเล่นก็ถือว่าก็ไม่ได้เป็นตัวหลักซะทีเดียวนะครับ เป็นเรียกว่าเข้าเข้าออกออกทีมอยู่นะครับ แต่ว่าก็พาทีมได้ดับเบิลแชมป์นะทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA ครับนะครับ จากนั้นเล่นกับเชลซี 2 ปีนะครับ ก็ย้ายกลับไปเล่นในรัสเซียกับอันชีมาคัชคาร่านะครับ แล้วก็มาอยู่กับดินาโมมอสโก จากนั้นปี 2016 มาอยู่กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ แล้วก็อยู่ยาวมาถึงปัจจุบันนะครับสำหรับเซอร์คอฟนะครับ ส่วนในระดับทีมชาตินะครับยูริเซอร์คอฟถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักของทีมหมีขาวเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเล่นให้ทีมชาติมาถึง 104 นัดทำได้ 2 ประตูนะครับ ก็ติดทีมชาติตั้งแต่ปี 2005 นะครับ สมัยอยู่กับ CSKA มอสโกนะครับ ส่วนในยูโร 2020 ครั้งนี้นะครับ แม้ว่าอายุอานามจะ 37 ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังเป็นวิงแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมชาติรัสเซียนะครับ ซึ่งยูโรครั้งนี้เซอร์คอฟก็ยังเป็นตัวหลักของทีมในฝั่งซ้ายแน่นอนนะครับ มาดูที่อันดับ 4 นะครับ เป็นโกลันปานเดฟนะครับ ศูนย์หน้าทีมชาติมาซิโดเนียเหนือนะครับ ปัจจุบันอายุ 37 ปี 10 เดือนนะครับ ก็แก่กว่าเซอร์คอฟประมาณเดือนหนึ่งนะครับ โกลันปันเดฟนะครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆของกันโชซีรีอาอิตาลีนะครับ เพราะว่าปันเดฟเนี่ยเล่นในกันโชมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ หลังจากออกจากเบลาซิก้านะครับสโมสรบ้านเกิดย้ายมาอยู่อินเตอร์มิลานเนี่ย ตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งนะครับ ในปี 2001 นะครับ จากนั้นก็ถูกลาซิโอนะครับคว้าตัวไปร่วมทีมนะครับ ซึ่งกับลาซิโอเนี่ยก็ถือว่าปานเดฟสามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับ ได้ลงเป็นตัวหลักของทีมตลอด 5 ฤดูกาลที่เล่นกับทีมนะครับ จากนั้นก็ยกเลิกสัญญากับลาซิโอนะครับ แล้วก็ย้ายกลับไปเล่นกับอินเตอร์มิลานนะครับ ก็ที่อินเตอร์มิลานเนี่ยถือว่าปานเดฟประสบความสำเร็จสูงสุดเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในชุดทริปเปิลแชมป์นะครับ ในตอนนั้นโชเซ่มูรินโญ่คุม ได้ทั้งแชมป์กันโชเซเรียอาโคปาอิตาเลีย แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ จากนั้นก็ปี 2011 นะครับ ย้ายมาอยู่กับนาโปลีนะครับ เล่นอยู่ 3 ฤดูกาลนะครับ ปี 2014 ไปอยู่กับกาลาตาสลายนะครับ แต่ว่าเล่นได้แค่ปีเดียวก็ย้ายกลับมาอิตาลีนะครับ ในปี 2015 ก็อยู่กับเจนัวยาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับ 6 ฤดูกาลแล้ว ซึ่งในวัย 37 ปีนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เขาลงสนามให้เจนัว 29 นัดยิงไป 7 ประตูนะครับ ถือว่าร่างกายยังฟิตสมบูรณ์ลงเล่นอยู่เลยนะครับ ส่วนในระดับทีมชาตินะครับ ปานเดฟเนี่ยถือว่าเป็นตำนานของทีมชาติมาซิโดเนียเลยนะครับ ปัจจุบันเล่นทีมชาติไปแล้ว 119 นัด ยิงไป 37 ประตูนะครับ ซึ่งปานเดฟเนี่ยครองสถิติเป็นผู้เล่นที่ติดทีมชาติมากที่สุด และดาวซัลโวตลอดกาลของทีมชาติมาซิโดเนียเหนือด้วยนะครับ และนี่เป็นการพามาซิโดเนียเหนือ มาเล่นฟุตบอลรายการใหญ่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวแว่วๆเหมือนกันนะครับ ว่าพอจบยูโรเนี่ยโกรันปันเดฟจะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเจ้าตัวจะเปลี่ยนใจหรือเปล่านะครับ อันดับ 3 นะครับ เป็นเปเป้นะครับ กองหลังทีมชาติโปรตุเกส ปัจจุบันอายุ 38 ปี 5 เดือนนะครับ โอ้โห เปเป้หรือว่าที่บ้านเรารู้จักกันดีในชื่อของเปเป้ปอประมุกนะฮะ จริงๆ เปเป้เป็นคนบราซิลนะครับ แต่ว่าเขาย้ายมาเล่นในโปรตุเกสตั้งแต่อายุ 18 ปีเลยนะครับ มาอยู่กับมาริติโมนะครับ จากนั้นไปอยู่กับปอร์โต้นะครับ ที่ปอร์โต้เนี่ยแหละก็มาได้สัญชาติโปรตุเกส แล้วเขาก็เลือกเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ จากนั้นก็ย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดนะครับ เล่นอยู่กับราชันชุดขาวใน 10 ปีเลย คว้าแชมป์มามากมายนะครับ พอปี 2017 นะครับ เปเป้ก็ย้ายไปเล่นกับเบซิกตัส 2 ฤดูกาลนะครับ แล้วปี 2018 ย้ายกลับมาเล่นให้กับปอร์โต้จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังเป็นแกนหลักของปอร์โต้อยู่ นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับสำหรับสโมสรเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จมากมายนะครับ ได้มาทุกแชมป์แล้วนะครับ ส่วนในระดับทีมชาติเนี่ยเปเป้ประสบความสำเร็จไม่แพ้กันนะครับ ปัจจุบันติดทีมชาติไปแล้ว 115 นัดนะครับ ยิงไป 7 ประตู เคยพาโปรตุเกสเป็นแชมป์ยูโรเมื่อครั้งที่แล้วด้วยนะครับ ปี 2016 แล้วก็ล่าสุดได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะครับ เรียกว่าเป็นกองหลังระดับตำนานของโปรตุเกส อีกคนเลยก็ว่าได้นะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่คนโปรตุเกสแท้ๆก็ตามนะครับ ส่วนในยูโรครั้งนี้นะครับ เปเป้ก็ ช่วงหลังเนี่ยถือว่าเป็น backup ของแผงหลังโปรตุเกสไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ลงเล่นเยอะเหมือนช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ยังติดทีมชาติสม่ำเสมอนะครับ ยูโรครั้งนี้เขาต้องแย่งตำแหน่งกับโชเซ่ฟอนเต้นะครับ ในการลงตัวจริง เพราะว่าเซนเตอร์เบอร์หนึ่งของโปรตุเกสตอนนี้แน่นอนครับ เป็นรูเบน ดิอาร์ตของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งโชเซ่ฟอนเต้เองก็ อายุอานามไม่แพ้กันครับ เพราะว่าอายุ 37 ปีเข้าไปแล้วนะครับ และเปเป้เนี่ยถือเป็นผู้เล่นอายุเยอะที่สุดสำหรับผู้เล่นตำแหน่ง outfield ในยูโรครั้งนี้ด้วยนะครับ อันดับ 2 ครับเป็นเครกกอร์ดอนนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ ปัจจุบันอายุ 38 ปี 6 เดือนนะครับ เครกกอร์ดอนก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่โหชีวิตนี่ มีขึ้นมีลงตลอดนะครับ เขาแจ้งเกิดจากการเป็นผู้รักษาประตูให้กับทีมฮาร์ตนะครับในลีกสกอตแลนด์นะครับ ขึ้นมาเล่นให้ฮาร์ตปีเดียวครับติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ได้รับการยกย่องครับหลายคนยกย่องว่าเขาคือผู้รักษาประตูที่เหนียวหนึบที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับเล่นอยู่กับฮาร์ต6ปีนะครับ ซันเดอร์แลนด์นะครับทีม ซึ่งในตอนนั้นเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ตัดสินใจ ทุ่มเงิน9ล้านปอนด์นะครับ ซื้อเคกกอร์ดอนเข้ามาเฝ้าเสานะครับราคา9ล้านปอนด์ตอนนั้นคือสถิติผู้รักษาประตูที่แพงที่สุดในเกาะอังกฤษในชั่วโมงนั้นนะครับแต่พอมาเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์เนี่ยผลงานไม่เป็นอย่างที่คุยไว้สักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเหนียวระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ระดับท็อปของลีกนะครับ แล้วที่สำคัญคือเจ้าตัวเริ่มมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับโดยเฉพาะที่หัวเข่านะครับทำให้ ช่วงหลังก็เสียตำแหน่งมือหนึ่งของทีมไปนะครับ เขาเล่นกับซันเดอร์แลนด์5ฤดูกาลก่อนที่ปี 2012 เนี่ยเขาจะถูกปล่อยตัวออกมาเนื่องจากอย่างที่บอกครับมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บด้วย จากนั้นเคกกอร์ดอน ไม่ได้เล่นฟุตบอลเลยนะครับ2ปีนะครับเพราะว่าไปรักษาอาการเข่าด้วยแต่ว่าก็มาได้โอกาสอีกครั้งกับกลาสโกเซลติกนะครับในปี 2014 นะครับมาอยู่กับเซลติกก็เป็นมือหนึ่งยาวเลยจนถึงปี 2019 นะครับปีนี้เขาหลุดเป็นสำรองอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายเจ้าตัวเลือกย้ายกลับไปอยู่ทีมเริ่มต้นของเขาก็คือทีมฮาร์ต ซึ่งฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้เป็นมือหนึ่งของทีมนะครับแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติสกอตแลนด์นะครับซึ่งสกอตแลนด์นะครับถือว่าเป็นการมาเล่น รายการระดับเมเจอร์เป็นครั้งแรกในรอบ 23 ปีเลยนะครับเพราะว่าสกอตแลนด์ไม่ได้เล่นบอลรายการใหญ่เลยตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 1998 นะครับส่วนในยูโรหนนี้นะครับเคกกอร์ดอน ต้องแย่งมือหนึ่งกับเดวิดมาเชลนะครับผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนซึ่งช่วงที่ผ่านมาเดวิดมาเชลจะได้โอกาสเป็นมือหนึ่งมากกว่านะครับ ซึ่งก็ต้องดูครับว่าพอมาถึงทัวร์นาเมนต์ยูโรเนี่ยเคกกอร์ดอนจะเบียดลงสนามได้หรือเปล่านะครับอันดับหนึ่งนะครับเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติ ฮอลแลนด์นะครับมาเทนสเตเคเลนเบิร์กนะครับปัจจุบันอายุ 38 ปี 8 เดือนแล้วนะครับ มาเทนสเตเคเลนเบิร์กนะครับเขาเริ่มแจ้งเกิดจากการเป็นผู้รักษาประตูของทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ จากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับโรม่านะครับไปอยู่กับฟูลแลม ไปอยู่กับโมนาโกเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็ปี 2016 เนี่ยมาอยู่กับเอเวอร์ตันแต่ก็เป็นมือหนึ่งของเอเวอร์ตันได้แค่ปีเดียวนะครับพอปี 2017 เนี่ยเอเวอร์ตันไปซื้อจอร์แดนพิกฟอร์ดมาเขาก็เป็นประตูสำรองมายาวเลยนะครับไม่ได้เล่นในลีกมา 3 ปีติดจนฤดูกาลล่าสุดนะครับ 2020 เนี่ยก็ย้ายกลับไปเล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับซึ่งจริงๆสเตเคเลนเบิร์กเนี่ยไปอยู่อาแจ็กเนี่ย สถานะคือเป็นมือ2เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามือหนึ่งของอาแจ็กเนี่ยอังเดรโอนาน่านะครับไปโดนโทษแบนจากการตรวจโดปไม่ผ่านนะครับโดนแบน1ปีนะครับสเตเคเลนเบิร์กเนี่ยก็เลยได้โอกาส ลงเล่นในช่วงท้ายฤดูกาล ชนะใจแฟรงค์เดอร์บัวนะครับแฟรงค์เดอร์บัวเรียกกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบ5ปีเลยนะครับส่วนในยูโรครั้งนี้โอกาสลงก็น่าจะเป็นมือ2นะครับเพราะว่ามือหนึ่งตอนนี้เป็นทีมครูนะครับน่าจะได้เป็นมือหนึ่งเพราะว่าจัสเปอร์ซีเลเซน ประตูอีกหนึ่งคนเนี่ย มีติดโควิด -19 นะครับก็เลยหลุดทีมชาติไป นะครับสเตเกเลนเบิร์กก็เลยจากมือ 3 ก็เลื่อนมาเป็นมือ 2 นะครับปัจจุบันก็ติดทีมชาติไปแล้ว59 นัดนะครับเคยเป็นมือหนึ่งของ ฮอลแลนด์ในช่วงหนึ่งด้วยนะครับสำหรับ มาร์เทน สเตเกเลนเบิร์ก นักเตะที่อายุเยอะที่สุดในยูโร 2020 ครั้งนี้นะครับ นี่ก็คือ top five ครับผู้เล่นอายุเยอะที่สุดในยูโร 2020 ครั้งนี้นะครับ น่าเสียดายมากครับถ้าสลาตัน อิบราฮิโมวิชมาเนี่ยเขาจะเป็น ผู้เล่นที่อายุเยอะที่สุดในยูโรครั้งนี้เลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวไปเจ็บซะก่อนนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากกัน นะครับในช่วง ยูโร 2020 แบบนี้นะครับก็ขอทุกท่านดูบอลให้สนุกแล้วกันนะครับล่าสุด ทาง NBT ช่อง 11 ได้ลิขสิทธิ์มาแล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าสมใจแฟนบอลชาวไทยที่จะได้ดูยูโรแบบฟรีๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ปัจจุบันเคกอร์ดอนก็ติดทีมชาติไปแล้ว 57 นัดนะครับ